ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้มาอีกแล้วเด้อกับพีพีฟาร์มขอนแก่นครับผม มื้อนี้เพิ่นมีงัวชุดใหม่นี่มาฝากพี่ฝากน้องนี่หลายเลยเด้อครับพี่น้องครับ อ้าว ชุดใหม่แทบจะทุกตัวนะครับ ผู้ใดอยากจะได้งัวท้องมื้อนี้ก็มีมาให้แบบเน้นๆ นะครับเด้อ มื้อนี้งัวบ่แม่นน้อยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิแพนให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะ เป็นงัวท้องหมดแล้วครับที่เห็นอยู่นี่เด้อครับพี่น้องครับ พี้ทางพี้อีกแถวหนึ่ง มื้อนี้มีแต่เฟรมใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อยากได้งัวเทาเนาะครับเนาะ ก็มีให้ อยากได้แดงๆ เฟรมใหญ่ๆ นะครับเนาะ มาเลือกเอาพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี่เนาะ งัวอย่างหลายเลยเด้อครับเด้อ นี่ หมู่ใหญ่ๆ อยู่ทางนี้ พิกัดนะครับก็อยู่ที่ในตัวเมืองขอนแก่นนี่แหละครับผม ก็อยู่แถวๆ สนามบินขอนแก่นกับ มข. นะครับเนาะ ฟาร์มเปิดซุมื้อ มีงัวให้เลือกอยู่ซุมื้อ อยากได้มาเลือกเอานะครับเนาะ นี่ราคากะเกษตรกรจับต้องได้สมราคาทุกตัวแน่นอนครับพี่น้อง ยกชุดตั้งฟาร์มไปมีลดพิเศษให้นะครับเนาะ ช่วงนี้งัวน่าซื้อน่าเก็บครับ ก่อนอื่นกะสิไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับผม สวัสดีครับต้นครับ
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ พบกัน มื้อนี้ก็มีมาให้เลือกหลายโตครับ แล้วก็แม่ท้องแม่ลูกครับ มื้อนี้มีหลายครับ ที่เด็ดก็มีครับ แม่ลูก แม่ท้องใหญ่ๆ ครับ
ย่างหนานะครับพี่น้อง แม่นครับ ลูกเพิ่นนะครับเนาะ
เบอร์โทร 062-912-2772 ครับ เฟซบุ๊กพงษ์สวัสดิ์ช่างลาย แล้วก็แฟนเพจพีพีฟาร์มคนเลี้ยงวัวขอนแก่น 2 ครับ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ
แอดมาเลยนะครับ ครับผม สะดวกช่องทางใด
ครับ มื้อนี้ก็เบิ่งให้จบนะครับ
เบิ่งให้จบ มีทีเด็ดแน่นอนครับ อันใด น้องต้นมีพิเศษมีโปรส่งฟรีบ่ครับ
ส่งฟรี 100 กิโลเมตรครับ 200 ก็ส่งครับ ว่าแต่คุยกัน
ว่าแต่คุยกันได้นะครับ แม่นครับ พี่น้อง เอาตัวแรกเบอร์ 1 ทางไหนครับ
เอาแม่หัวโล้นครับ หัวโล้นธรรมชาติ
จะไล่มาจากทางนี้ มีหัวโล้นธรรมชาติ หมู่นี้มาใหม่หมดเลยเด้อพี่น้องครับ แม่นครับ หมู่ใหญ่ๆ หมู่นี้นะครับเนาะ นี่ รุ่นธรรมชาติสวยๆ บดกะเบิ่งแล้วกะเป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะลำตัวยาวนะครับ พี่น้อง ตัวนี้
ยาวๆ ครับตัวนี้
บรามันยาวบักคักนะครับ ตัวจริง
เครื่องโบดหางเกือบลากดินไปแล้วครับ
นี่เบิ่งท่ายืนเลยพี่น้อง ยืนนิ่งยกดี สูงเท่าไหร่ครับน้องต้นตัวนี้
145 บวกอยู่ครับ
145 บวก ท้องกับพ่อใดครับ
แจ็คพอตร้อยล้านครับ
แจ็คพอตร้อยล้านเด้อครับพี่น้อง
ท้องที่ 2 ครับ หัวโล้นธรรมชาติ
ลูกสองแล้วก็ผู้ใดมักหัวโล้นธรรมชาติตัวนี้เลย เบิ่งแล้วก็บ่น่าจะมีตำหนิดอกครับ
บ่ครับ
เล็บก็สั้นๆ ดีๆ อยู่ อ้าว ตัวนี้นี่ ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
43,000 บาทครับ
ตัวนี้แม่ 43,000 145 บวกเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
สีจริงๆ นี่สวยกว่าในคลิปนะครับ มื้อนี้เป็นอากาศฝนที่ตกเนาะครับ แม่นครับ พี่น้อง มันอาจจะมืดๆ จักหน่อย ครึมๆ นี่ ฝนจะตกจะตกก็ตกมาเลย ฝนก็ได้ ตกยากคัก นี่ นี่ เบิ่งหน้าตาครับพี่น้อง 43,000 ต่อรองเอาอีกพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่แต่ตัวแรกก็น่าสนแล้ว หน้าต่อ
ท้ายหน้าดีได้ครับ ท้ายเปิดบักคักตัวนี้
เราจะเดินอ้อมให้ดู หูสั้นเป็นงัวบดนะครับ แม่นครับ ข้อขาแข้งขากระดำ พวงหางใหญ่ๆ ดีนะครับเนาะ เชื่องๆ นี่ บดๆ นะครับเนาะพี่น้อง
ช่วงนี้งัวถืกฟ้าวซื้อเก็บไว้ครับ
งัวถืกนี่ฟ้าวซื้อแล้วพี่น้องครับ หลายๆ คนเห็นงัวถืกบ่อยากซื้อเด้พี่น้อง
แม่นครับ
จริงๆ แล้วช่วงนี้แหละซื้อ นี่นะครับ เพราะว่าซื้อไปจังได๋มันก็บ่ขาดทุนดอกพี่น้อง ว่ามันถืกคักแล้ว นี่มันก็ถือบ่ถืกก็นี่ไปอีกติ นี่ อ่ะ เบิ่งเอา ตัวแรกดูชัดๆ นะครับเนาะ นี่เด้อ เบิ่ง นี่ เบิ่งเล่าโตเล่าคิง อ่ะ ก็เหมาะสำหรับเป็นแม่บอกละ งัวท้อง 40,000 กว่า ต้นธรรมชาตินะครับ อ่ะ เลือกเอา นี่ ดูมุมสูง อ่ะ ก่อนที่จะไปเบอร์ 2 เอาเบิ่งนิ่งๆ อีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ เอามุมนี้นะครับเด้อ ความสมส่วนตัวสั้นตัวยาวส่ำใดพี่น้องจะได้เห็นชัดคือมุมนี้เนาะ นอกตั้งก็ตั้งก็เบิ่งมุมนี้แหละครับผม อ่ะ นี่นะครับ สวยเลยเนาะ ตัวบักใหญ่ อ่ะ เบอร์ที่ 2 ครับบัดนี้
ครับ แม่นี่แหละครับ ใหญ่ๆ
แม่นี่นะครับ ใหญ่คักพี่น้องบัดนี้ แม่นี่สูง 155 บวกๆ
155 แล้วครับ
นี่ ตัวนี้ใหญ่นะครับ อ่ะ ตัวใหญ่ๆ เลยตัวนี้ก็
ท้อง 4 เดือนครับ
ท้อง 4 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ท้องที่ 2 เดี๋ยวได้ ตัวนี้ท้องกับอเมริกา 779
เดี๋ยวไอ้พวกเอาตัวนี้ออกกัน
ท้องอเมริกา 779
เดี๋ยวพี่น้องเอาทั้งหลังออกกัน ผมจะได้มีมุมถ่าย มันตัวใหญ่บ่มีหยังดอก อ่ะ ท้องอเมริกา 779 นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับ หางบักยาวเลยพี่น้อง
แม่นครับ หางหลาก
ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่ 2 ครับ
ลูกตัวที่ 2 นะครับ เดี๋ยวให้งัวตัวนี้อวยกันให้ดี มีมุมถ่ายพี่น้อง นี่ ลูกตัวที่ 2 เบิ่งมุมนี้บัดนี้
ใหญ่บักคักเด้ครับ
ใหญ่บักคักเด้อครับ ท้องอเมริกานะครับ ลูกสอง งัวยังสดๆ ดีอยู่พี่น้อง
ประกันท้องประกันตำหนิ
ประกันท้องประกันตำหนิ เบิ่งขาเบิ่งเล็บนะครับ
อ่ะ อันตะกี้ก็ 50,000 กว่าพุ้นแล้วครับ แบบนี้
50,000 กว่าญาติกันพุ้นล่ะพี่น้อง ฮ้องไว้ 60,000 กว่าขายสบายเลยเหรอตะกี้
แม่นครับ
จังซี่บัดนี้ฮ้องไว้เท่าไหร่น้องต้น
39,500 ครับ
เอาให้โอกาสเว้าอีกทีหนึ่งนะ
39,500 ครับ ราคานี้
จุดที่ถามบ่เสือราคา มันท้องแท้อยู่แม่นบ่
ท้องแท้ประกันท้อง
ประกันท้องเด้อพี่น้องครับ 39,500 นะครับเนาะ พี่น้องบ่ต้องทักมาถามผมเด้อ โทรเอาเลย เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับ
แม่นครับ
อันนี้บ่ดีให้อยากได้งัวใหญ่ๆ 39,500 สูง 155 พี่น้อง
แม่นครับ
กาเบิ่งเอา นี่
บ่ซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงจะสิซื้อแบบใด
จะสิซื้อแบบใดเลย งัว 39,000 ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอา นี่
หน้าก็งามครับ
หน้าก็งาม โบดเด้อครับพี่น้องครับ โบดจัดเต็ม
นี่ ลูกเพิ่นขายไปเมื่อวาน ลูกกับ โอ้ ใส่บักหนาเลยนะครับ
มื้อนี้บ่ว่าแล้วนี่
แม่นครับ ถ้าเบิ่งในเพจจะเห็นลูกมันอยู่ครับ ลูกมื้อวานขายไป
นะครับ เบิ่งหางลาม เอาเบิ่งมุมไกลๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง ตัวนี้ต้องย่างออกกว้างๆ
มันใหญ่
มันใหญ่ครับ นี่ นี่เบิ่งพวงหาง โบดแบบจัดเต็มเลย เบิ่งด้วยสายตาว่ามันสิใส่ 160 พุ้นล่ะตัวนี้
<laughs>
นี่ อ่ะ 155 นี่มีแน่ๆ ครับ เอา
ครับ
เบิ่งตัวนี้ สีจริงแดงเข้มนะครับพี่น้อง
เข้ม เข้มครับ
อ่ะ เข้มนะครับเนาะ ดูมุมนี้ อ่ะ เบิ่งให้เห็นความสมส่วนนะครับ เออ อ่ะ 39,500 เบิ่งสัดๆ ไป เบอร์ที่ 3 ครับบัดนี้
ครับ นี่แม่ใหญ่เนี่ย
ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง เด้อ แม่ใหญ่คือกัน แม่เฒ่าทางหลัง เดี๋ยวผมมันย่างหาหม่องถ่ายกัน อึ๊บ นี่ ตัวนี้เท้าโบดแบบใหญ่แล้วก็อ้วนพร้อมนะครับพี่น้อง
ลึกครับ
ลึก นี่ นี่นะครับเด้อ
ถ่ายหนาๆ
เออ หนาๆ เลย ตัวนี้สูงเท่าไหร่ตัว
ตัวนี้สูง 152 ครับ
อ่ะ สูง 152 ท้องกับพ่อได้ครับบัดนี้
อเมริกา G79 ครับ สิเข้า 8 เดือนแล้วครับ
อเมริกาคือกันครับตัวนั้น
แม่นครับ
จะเข้า 8 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง ตัวนี้แบบใบโบดแบบทั้งตัวนะครับพี่น้องครับ เอาเปิดที่เท่าไหร่ครับจังซี่
ตัวนี้เปิดไว้ 47,500 บาทครับ
ตัวนี้ 47,500 พี่น้องครับ อันนี้คือตัวใหญ่ตัวลึกนะครับ
ใหญ่ครับ ลึก
ใหญ่ลึกนะครับเนาะ
ตำหนิบ่มีครับ
ดั้งโด่งนะครับ เอาเบิ่งรูปร่างหน้าตาให้เห็นชัดๆ นะครับ
แม่นครับ น่าเลี้ยง
โบดแบบจัดเต็ม สายเลี้ยงมาเอานะครับเนาะ
คันขายบ่ได้นี่ก็จะเป็นตาเก็บอยู่นะครับตัวนี้
เนาะ เก็บเป็นแม่บอกลูกคือสิหนาใหญ่แฮงครับพี่น้อง เอา มักหนาๆ ลึกๆ แบบนี้ก็เอาตัวนี้
ครับ
เบิ่งมุมไกลๆ เด้อครับเด้อ
ครับ ตัวนี้
อ่ะ คือ 40,000 กว่าต่อเอานะครับ หางจนสิลากดิน อ่ะ ดูเล็บนะครับเนาะ นี่ เล็บบ่มีปัญหานะครับ เอาเบิ่งแผ่นหลัง เออ นะครับเด้อ เดี๋ยวจะไหลไปทางพุ่น อ่ะ สิรอเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ดูด้านขวาของงัว เอาเบิ่งสัดๆ สัดๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ หม่องใดเห็นบ่ชัดแคปไว้หรือซูมเบิ่งเอาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ เบิ่งรูปเพิ่มเติมในไลน์ก็ได้ครับ
เออ ขอรูปเพิ่มเติมจากไลน์เพิ่นก็ได้ ทักไลน์มานะครับเนาะ นี่ เบิ่งเอาหางบัดนี้ นี่นะครับ นี่ อ่ะ อันนี้คือไซส์ 150 กว่า ตัวบักใหญ่นะครับ ตัวจริงนี่พี่น้อง นี่ นี่ไหม ตัวนี้ผมเงินตัวนี้พี่น้อง อ่ะ เบอร์ 2 นี่
ตัวนี้นี่สุดยอดครับ ถืกบักคักอีหลีครับ
ถืกบักคัก คนนี้สูง 170 กว่าพุ่นนี่ตัวนี้ เบิ่ง มันยังเดี๋ยวเบิ่งนี่เป็นผู้น้อยไปเลยนะครับ เทียบกับงัวตัวนี้ เอา ถือว่าถืก
ครับ
ไปต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เอา อยากได้ ตัวต่อไปก็เป็นงัวเท้าโต
เบอร์ 4 ก็ใหญ่คือกันครับนี่
บักใหญ่เลยนะครับ แถวนี้พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ 150 เท่าไหร่บุ
ตัวนี้ร้อย 50 บวก แฟน 155 ได้อยู่ครับ
เนาะ
แม่นครับ
ตีซะว่า 153 ยังต่ำมีแท้ละ
แม่นครับ ใหญ่
นี่ตัวบักใหญ่
หางลากดินครับตัวนี้ ตัวนี้ท้อง 3 เดือนครับ
3 เดือนก็พอได้
ตัวนี้ท้องวีโก้ 2 ล้านครับ
ตัวนี้ท้องวีโก้ 2 ล้าน 3 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกที่ใดครับ
ลูกที่ 2 ครับ
ลูก 2 นะครับพี่น้อง เบิ่งหางเบิ่งยาวนะครับ
หางยาว เนาะ ลากดินครับ
ข้อขานี่ย่างใหญ่ครับผมตัวนี้ จังสิเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เอาราคาโปรโมชั่นครับ 39,500 ครับ
นี่ 39,500 โปรโมชั่นนะครับพี่น้อง <coughs> เอาผู้ใดมักใหญ่ๆ จักสามตัวสี่ตัวแถวนี้ยกไปได้โลด
แม่นครับ
เออ นี่ นี่บักใหญ่นะครับพี่น้องครับ เออ นี่ เอาหางกันใหญ่ๆ เลยพี่น้องครับ เอาเบิ่งให้เบิ่งเทียบกัน มักตัวใดนะครับเนาะ นี่เลือกเอา พวกหางมีตัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งเอา นี่ นี่เบิ่งข้อขา เบิ่งกีบเล็บ โอ้ เบิ่งช้าๆ นะครับ ได้เป็นคลิปยาวๆ เลยเบิ่งให้จบกันแล้วกันนะครับ ผู้ใดอยากได้ของดีก็มีให้ชมอยู่ท้ายคลิป อ่ะ ย้อนมาดูฝั่งนี้อีก นี่มีตัวใหญ่ไหมนี่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่เบอร์แล้วเนาะ
ครับ
สี่เบอร์ เดี๋ยวจะพาเบอร์ที่ 5
เบอร์ที่ 5
ก็ใหญ่คือกันเด้อครับพี่น้อง
ใหญ่คือกันครับ
อ่ะ เบอร์ 4 แต่เบอร์ 5 ครับบัดนี้ ตัวนี้เป็นโบดนะครับเด้อ
ตัวนี้โบดท้องสิเข้า 5 เดือนแล้วครับ
โอ้ ตัวนี้ลึกดีตัวพี่น้อง โอ้ ใหญ่ลึก ตัวนี้จะเข้า 5 เดือน ท้องพ่อใดครับนี่
อเมริกา 779 ครับ
อ่ะ ตัวนี้ อเมริกา 779 นะครับ ตัวนี้หูบ่ยาวดอกพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งถึงปาก
ตัวนี้ลูกที่ 2 ครับ นมแหลมดีดี
ลูกที่ 2 นะครับเนาะ ตัวนี้ หน้าดำๆ หูดำๆ
แม่นครับ
แข้งขาดำ
ตัวนี้สูง 148
148 เปิดเท่าไหร่ครับสิ
ตัวนี้เปิด 40,000 บาทครับ
อ่ะ 40,000 ถ้วนๆ พี่น้องครับ เออ 40,000 ถ้วนๆ นะครับเด้อ อ่ะ 40,000 ถ้วนๆ นี่แหละครับ เพียงๆ เลยนะครับเนาะ อ่ะ ต่อเอาหลอดนั่นสำหรับพี่น้อง อยู่ที่ความสามารถนะครับ นี่ อ่ะ นี่เบิ่งหน้าตา เอาเล็บกับบ่ยาวดอกครับ เหี่ยนๆ อยู่นะ อ่ะ จะให้เบิ่งทุกส่วนนะครับพี่น้อง เบิ่งมุมหลัง ทางหลัง นี่ อ่างๆ ลึกๆ นะครับเนาะ ตัวนี้ อ่ะ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับ
น่าเลี้ยงอยู่ครับ กินหญ้าดีดี
เห็นเนาะ นี่ เออ นี่ อ่ะ นี่เบิ่งเอา เออ นี่เบิ่งมุมนี่ครับผม สวยๆ เลย เอา ห้าเบอร์แล้ว มีแต่เฟรมใหญ่ๆ เลยพี่น้องครับ นี่ เบิ่งเอา เบอร์ที่ 6 นี่
ครับ หัวโล้น
หางใหญ่คือกันนะครับ หัวโล้นนะครับเนาะ
ตัวนี้ท้องแรกครับ
ตัวนี้ เออ โอ้ มันสุกของเอียง เอา ตัวนี้เป็นท้องแรก
ครับ ท้อง 4 เดือน
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูง 153 ครับ
สูง 153 นะครับ เป็นงัวหัวโล้น ท้อง 4 เดือนเนี่ยเด้อพี่น้อง เออลงมา
ครับใหญ่ๆ นะครับ
อ่ะ ตัวใหญ่ๆ นะครับเนาะ สูง 153
ตัวนี้ท้องกับ KF31 นะครับ
ท้องกับ KF31 นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เบิ่งมุมนี้ก็ได้นะครับ
ตัวนี้ก็จะมีติ่งนมน้อยๆ นะครับ เป็นจุดซื่อๆ
ตัวนี้นมมีติ่งนะครับพี่น้องครับ
อยู่ฝั่งขวาครับ
อยู่ฝั่งขวา นี่ ผู้ใดมักไซส์ใหญ่ๆ มาเอาเลยนะครับเนาะ สิถามราคาตัวนี้ให้
ติ่งนมบ่เห็นเลยครับ มันต้องพี
มันเดี๋ยวบ่เห็นพี่น้อง แม่นครับ ต้องพีเบิ่งเอา ตัวนี้ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ต้นเปิด 41,000 บาทครับ
41,000 อันนี้คือสูง 153 เด้งงัวหัวโล้นนะครับ แม่นครับ พี่น้องครับ 41,000 นะครับพี่น้องครับ เอาเลือกเอา ผู้ใดมักไซส์ใหญ่ มักตัวใดเลือกเอาเด้อครับเด้อ ใหญ่คักอีหลีนะครับ นี่ นี่เบิ่งชัดๆ เอาย่างอ้อมเบิ่งให้อีกรอบหนึ่ง เอาแถวนี้มีให้อยู่หกตัวบ่นี่
ครับผม
หกเบอร์เลยพี่น้อง มีแต่ใหญ่ๆ เลยนะครับ แต่จะพาเบิ่งแถวที่สองครับพี่น้องบัดนี้
ครับ เริ่มต้นตัวนี้
งัวเยอะมาก
ท้อง
เริ่มต้นตัวนี้
ครับ ท้องจะเข้า 4 เดือนแล้วครับ
ท้องจะ 4 เดือน เป็นหัวโล้นเขาบีบีตุ๊ปุนะครับ
ตุ๊ปุเขาน้อยๆ
แต่ว่าสีแดงใหม่นะครับ ตัวจริงนี่สีแดงบักเข้มแล้วก็โบดจัดคือกันนะครับ ตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
วีโก้ 2 ล้านครับ
ท้องวีโก้จักเดือนละครับผม
ตัวนี้ท้องจะเข้า 4 เดือนแล้วครับ
จะเข้า 4 เดือน สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สูง 140 ครับ
ใส่ 140 เด้อพี่น้อง จังซี่นี่ต้นเปิดเท่าไหร่
เอาราคาโปรโมชั่นครับ ตัวนี้เปิด 28,000 บาท
นี่ตัวนี้ว่าถึง 30,000 ซ้ำพี่น้อง
ครับ
28,000 นะครับเนาะ
ปลายหูสอยน้อยหนึ่งนะครับ
ปลายหูสอยน้อยหนึ่งว่าซั่น ก็สิพาเบิ่งนะครับ
บินน้อยเดียว
นี่นะครับ นี่ตัวนี้โบดเข้มนะครับเด้อ โอ้ ทางด้านซ้ายนิดเดียวนะพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่เบิ่งใกล้ๆ แต่ว่าสีนางนี่ใหม่คักเด้อตัวนี้ แดงเข้มโบด เบิ่งมุมนี่ เบิ่งท่ายืนยกนี่แหละ งัว 28,000 พี่น้องครับ
ประกันท้องได้ครับ
ใส่ 140 ประกันท้องพร้อมนะครับเนาะ นี่เบิ่งท่าก้าวท่าทกขา กะตำหนิบ่มีดอกครับ โบดดีคือกันนะครับเนาะ งัวท้องแรกเป็นบ่
แม่นครับ ท้องแรก
งัวท้องแรกเด้อพี่น้อง นี่งัวท้องแรก นะครับ นี่เครื่องดำๆ นะครับเนาะ นี่งัวท้องเน้นๆ เอา 28,000 นะครับเนาะ 500 บ่ก่อน
บ่มี 500
บ่มี 500 ครับพี่น้องครับ
ราคานี่ต่อรองได้ครับ
ต่อได้อีกความ
น่าเลี้ยงครับ งบหน่อยครับ หาแบบนี้เราไปเลี้ยง
เนาะ
ราคาถืกกว่างัวสาว
ถืกกว่างัวสาวพี่น้องครับ
<laughs>
เอาใส่ 140 พุ่นไหม
ครับ
เอาเบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไปครับ
ครับ ตัวนี้นี่สิออกแล้วล่ะครับนี่
ตัวนี้ก็คืองัวท้องใกล้คลอดแล้วเด้อพี่น้องครับ
บ่เกิน 4 มื้อดอกครับ
นี่นะครับ ตัวนี้งัวท้องใกล้คลอด
ครับ ตัวนี้ท้องกับพริกแดงครับ
ท้องพริกแดง
แม่นครับ
อันนี้ลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ กำหนดคลอดมันวันที่ 8 แต่ว่ามันเลยกำหนดคลอดมาแล้ว
โอ้ เลยกำหนดคลอดแล้วเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
สูงเท่าไหร่ครับนี่
138 ครับ
138 เด้อครับเด้อ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิด 27,000 บาทครับ
27,000 นะครับพี่น้องครับ 27,000 กับ 28,000 นะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็น่าเลี้ยงครับ
ลองถามเบิ่ง 50,000 ส่งได้บ่นี่ เอาลองต่อคู่นี้ใส่กันเบิ่งนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่ ต่อเอาครับ น่าเลี้ยงนะครับ เรื่องงัวท้องแรกนะครับ
เอกสารครบนะครับ
เอกสารครบทุกตัว ตัวนี้ก็สูง 138 พุ้นนี่พี่น้อง
แม่นครับ
นี่ นี่นะครับ อ่ะ นี่แหละ อ่ะ ผู้ใดต้องการคู่นี้นะครับ จับใส่เอาพี่น้องครับนี่ อ่ะ จัดเป็นซื้อ 2 ได้ 4 ก็ได้คู่นี้นะครับ เบอร์ต่อไปครับ
ครับ ตัวนี้แม่ท้อง 5 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง 5 เดือนนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะ นี่ท้อง 5 เดือนเป็นงัวโบดนะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้
ผมน่าจะใส่ 140 ได้ยินเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้ท้องกับ CY160 ครับ
ท้อง CY160 ใส่ 140 เด้อพี่น้องตัวนี้
ครับ
ลูกใดครับ
ลูกที่ 2 ครับ
ลูกที่ 2 นะครับ เบิ่งมุมนี้ความสมส่วนดูยังไง นี่
โบดครบเครื่องครับ
โบดครบนะครับพี่น้อง
น้ำไตบักดีเลยครับตัวนี้
น้ำไตนี่เรื่องยาวเลยพี่น้อง
ตาเลี้ยงให้ลูกงาม
นี่นะครับเนาะ เราติดถามราคาให้นะครับเด้อ อ้าว ตัวนี้ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 28,500 ครับ
28,500 พี่น้องเห็นแบ็คกราวด์ตัวข้างหลังบ่ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ถามเลื่อนไปพี่น้อง ค่อยๆเบิ่งไปนำผมนี่แหละ นี่ 28,500 เด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ
แม่นครับ
สิย่างอ้อมให้เบิ่งทางหน้าเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะ นี่หน้าตา นี่นะครับเนาะ 28,500 งัวท้อง CY160 ครับ
ครับ
อ่ะ เลือกเอา ช้าๆ ชัดๆ ไปด้วยกันนะครับ นี่โค้งหาง ตัวนี้โบดแบบจัดเต็มคือกันนะครับ เด้อพี่น้อง นี่
วันนี้ราคาโปรโมชั่นมานะครับ สามตัว ชุดตั้งฟาร์ม ซื้อ 3 ได้ 6
ชุดนี้
แม่นครับ ชุดนี้ซื้อ 3 ได้ 6
โอ้ นี่ โอ้ โอ้ เอา
79,000 บาทต่อรองได้ครับ
79,000 ได้งัวหกตัวพี่น้องครับเอา
แม่นครับ
จริงๆ แล้วคันพี่น้องเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาแบบใดนะครับ คือว่าติดท้องไปแล้วนะครับพี่น้อง
เบิ่งไปยังครับ เบิ่งลูกมันดิ้นอีนั่น เบิ่งลูก
เห็นบ่ นั่นมันสิออกตัวนั้น นั่น ขานโพดตัวเมียซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาเลือกเอา นี่ 79,000 ซื้อ 3 ได้ 6 นะครับเนาะ นี่ให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ละสองตัวแล้วก็สามตัวนี่นะครับ นี่แม่ นี่ 79,000
หมู่บ้านใดอันมีโครงการมาเอาเลยครับ นี่ใส่นี่
นี่ บ่ต้องเอาดอกงัวโค้งงัวสาวพี่น้อง เอางัวท้องเนี่ย
แม่นครับ งัวท้องนี่แหละ
อ่ะ คุ้มบ่คุ้ม
ประกันท้องทุกตัวครับ
แม่นครับ เบิ่งเอาพี่น้องครับ กว่าเฮาจะซื้องัวสาวงัวหยังไปซื้อสิเลี้ยง ค่าเลี้ยงค่านั่นค่าทับอีก
แม่นครับ ก็สิทับติดอีกได้ครับ
แม่น อันนี้ซื้อไปได้กินน้องฮอด
แม่นครับ
สามน้องพุ้นพี่น้อง
เลี้ยงกันเลยครับ ตัวนั้นออก อีนั่นออก แล้วก็ตัวนี้ออก
แม่นนะครับ เอ้า คุ้มบ่คุ้ม
แม่นครับ ซื้อ 3 ได้ 6
ได้ 6 นะครับพี่น้อง
ครับ หกชีวิต เนาะ 79,000 ต่อรองได้
แม่น นี่แต่พอดีๆ สู่โตซ้ำ
แม่นครับ
79,000 ต่อได้อีกนะพี่น้องครับ เอาเปิดแบบแพ็คไปเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ
ตัวต่อไปเด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับ มาเบิ่งที่เด็ดชุดนี้ครับบัดนี้
มาเบิ่งที่เด็ด อันนี้เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่นครับ แม่ลูกซื้อ 2 ได้ 3
อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ นี่ตัวแม่ แม่เพิ่นแล้วก็ท้องแล้ว ลูกงามๆ พี่น้องครับ นี่ งัวแบบนี้ให้ลูกจังใดนะครับเนาะ หรือว่าผู้ใดเห็นงัวจังซี่นี่ แม่เขาเป็นแบบใด มื้อนี้สิพาเบิ่งคู่นี้
ครับ
ซื้อ 2 ได้ 3
ครับ
ลูกบักอย่างงามเลยพี่น้องครับ
ไปละ
ลูกขยับในอีกนิดนึง โอเค จอด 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 ลูกบัดนี้ นี่จอดแล้ว อ้าว ตัวนี้ลูกของพ่อใดน้องต้นนี่
CY160 ครับ
นี่เห็นบ่ CY160 ตัวนี้พี่น้อง ยางยาวยางหนานะครับเนาะ CY160
ลูกก็สูงส่ำแม่แล้วครับ
อ่ะ ตัวใหญ่ตัวยาว ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกตัวนี้ได้ 10 เดือนครับ
10 เดือนพี่น้อง สูงเท่าไหร่แล้วตัวนี้
สิบ่ ตัวพอดีว่ามันเพิ่งลงมานะครับ 140 บวก
เนาะ
ครับ 140 ได้อยู่
ผมว่า 140 ได้อยู่เด้พี่น้อง
ครับ
ตัวบักยาวแล้วก็ย่างหนา
แม่น
เอานี่เบิ่งหน้า เกิดจากแม่ก็สิใส่ 140 กว่าๆ นี่มั้ง
แม่ 142 ครับ
เออ มันสิส่ำกันเหรอแม่พี่น้อง นี่ 10 เดือนมันนี่แม่ท้องกับพ่อใดบัดนี้
แม่ท้อง 5 เดือนกับ KF68 ครับ
แม่ท้อง 5 เดือนกับ KF68 เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเป็นคู่ไปก่อนนะครับเด้อ นี่ท้อง 5 เดือน KF68 อ่ะ แคปไว้รูปบัดนี้ เอา KF68 5 เดือน ลูกสองนี่แหละพี่น้องในท้องก็ได้
ลูกสองในท้องครับ
นี่หน้าตาสดใส โบดดี
ครับ แม่เพิ่นจะปลายหูสอยนิดนึงนะครับ แต่ว่าบ่ได้ขาวจากกันเลยครับ
มันหูฉีกเข้าไปนิดนึงนะครับเนาะ
ฉีกเข้าไปนิดนึงครับ
อ่ะ นี่ก็เบิ่งผลงานโลด เดี๋ยวสิถามคู่นี้ให้เบิ่ง ซื้อสองได้สาม อยากแยกต้องถามอีกทีหนึ่ง คู่นี้ซื้อสองได้สามเท่าไหร่น้องต้น
69,500 บาทครับ
ผู้ใดว่าท่านคู่ที่แล้ว
ครับ คู่นี้เด็ดกว่า
คู่นี้หนากว่าใหญ่กว่าอีกพี่น้องครับ เอา นี่ ราคาส่ำเก่าแต่ว่าเอาพี่น้องเอาเลือกเอา
แม่นครับ
มักแบบใดผู้ใดว่าท่านคู่นี้ก็บ่น่าจะพลาดเด้อครับเด้อ นี่ไหม อ่ะ จริงๆ เลือดตัวนี้มันอาจจะเป็น F2 เลยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ จด F1 F2 ได้เลยนะครับ
นี่ แม่มันเป็นลูกของพ่อใดบุเป็น F1 มาแล้วล่ะนี่ นี่แม่พี่น้องครับ สีบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ สีแดงเข้มบดจัดพร้อม
เป็นตาเลี้ยงครับ บ่ซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงให้ เนาะ ซื้อจังใด
69,000 ชุดนี้กับ 79,000 ชุดนั้น เอาแบบใด
แต่ลูกมันก็คิดว่า 40,000 กว่าได้อยู่เด้อครับ
ได้แท้ๆ ล่ะพี่น้อง นี่ไหม 69,000 นี่ซื้อสอง
เบิ่งท้ายแม่ก็ย่างดี
เบิ่งเงาหาง เอาพี่น้องให้ตีเบิ่งเอาเด้อลูกเท่าใด
ครับ
นี่นะครับเนาะ
แต่ว่าราคาแยกก็มีครับ
ราคาแยกอันนี้ก็ 40,000 แท้ จักสิ 40,000 เท่าใดซั่น
ลูกมันนี่ 45,000 ครับ
เออ
ราคาแยก
เห็นบ่พี่น้องครับ เอายกไปแล้วล่ะคุ้มพี่น้องบ่ต้องแยกดอก ผู้ใดมีเงินก็ได้
แม่นครับ ซื้อยกคุ้มกว่าครับ
ไปยืมป้าข้างบ้านมากอดอีก 20,000 มันต่อเสียอีก 20,000
แม่นครับ
นี่เบิ่งยังไงมันก็คุ้มตัวนี้แหม คู่นี้เบิ่งโดนๆ เลยนะครับพี่น้อง เบิ่งการส่งลูกของแม่นี่เด้อครับ
ส่วนมากเขาลงขายแม่ลูกแม่ท้องนี่คนสิถามแยกลูกเด้อครับ
คนสิถามแยกนะครับเนาะ นี่แม่พี่น้องครับ ผู้ใดมีเงินนั่นพอจะเอารถพี่น้องครับคู่นี้
แม่นครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นี่ คู่นี้เบิ่งโดนๆ เลยนะครับเนาะ เล็บให้เบิ่งบ่มีปัญหาจักโตนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะ เอาคู่นี้เด็ด เอาคู่ต่อไปต่อไปนี่
คู่ต่อไปนี่ครับ เดี๋ยวไล่ลูกมันมา
เดี๋ยวจะได้ลูกมาให้เด้อครับพี่น้องครับ คู่ต่อไปนะครับเนาะ มีทีเด็ด ปุ่นผู้ใดอยากได้ควายมาเอา ควายท้องมีจักโตตัวนี้
11 โตครับ
ท้อง ปุ่นมันเรียกเอาได้อพี่น้องเด้อ ไผอยากได้ควายก็มาเอาพุ่น มีตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวให้น้องต้นไปไล่ลูกมันมาก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขอหยุดไว้จะคราวหนึ่งก่อน อ่ะ มาต่อกันพี่น้อง บัดนี้ลูกเพิ่นมาแล้วครับผม ตัวนี้เป็นงัว F1 ลูก F2 นะครับพี่น้องครับเพิ่นกะตีเบอร์ส่งจดให้แล้ว
ครับ
แล้วก็
ครับ
รอใบครับพี่น้องครับ เป็น
ลูก KF68 นะครับ ตัวนี้
ลูก KF68 นะครับ น้องจักเดือนเหรอครับ
ได้ 4 เดือนครับ
4 เดือนนะครับเด้อ แม่ F1 ลูกเป็น F2 KF68 4 เดือน
ครับ
แม่ทับไปครับ
แม่ผสมกับ KF68 ครับ เอ้ย แม่ผสมกับ KF31
แม่ใส่ 31 ไว้นะครับ
แม่นครับ
แม่สูงเท่าไหร่
145 บวกครับ
45 บวกเด้อพี่น้องครับ น่าจะ 147 ได้
แม่นครับ 147 ตัวนี้
147 น่าจะได้นะครับ
ถ่ายบักนาวตัดเลยครับลูกเพิ่น
เบิ่งลูกเหง้าหางใหญ่ๆ นะครับเนาะ แดงเข้มแล้วก็เบิ่งกล้ามเนื้อท้ายพี่น้องครับ เบิ่ง ท้ายบักนาวตัดปูดๆ ออกมานี่แหละนะครับ
สุดยอดการส่งลูกครับ
ซื้อ 2 รุ่น 3 กะโตใหญ่ดีเด้อครับเด้อ ลูกงามอยู่นะครับเนาะ
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คู่นี้ แม่ 147 ได้นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งถามราคาให้ เอาคู่นี้ F1 F2 ต้นเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ 55,000 บาทครับ
55,000 นะครับ อันนี้คืองัว F1 กับ F2
ครับ
ผู้ใดอยากได้มาเอาเนาะ ลูกเหง้าหางใหญ่ๆ อันนี้ต่อรองได้นะครับ
แม่นครับ ต่อได้ครับ แม่ใกล้จะได้ตรวจท้องแล้ว
แม่ก็จะได้ตรวจท้องนะครับ พี่น้องครับ เอาไปลุ้นเอานะครับ นี่ F1 F2 ก็งัวลูกแรกลูกสองนี่เนาะ
งัวลูกแรกครับ สองผสมค้านี่แหละครับ
ลูกสองผสมไว้นะครับเด้อ เบิ่งเอานะครับ นี่ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่มาเอาพี่น้องครับ เอา นี่ มาเอาพี่น้องครับ งัวงามสุดโตนะครับเด้อ สีจริงๆ พี่น้องครับ แต่มันมืดอีหลี
มื้อนี้แดดบ่ออก
นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งต่อไป อันนี้ก็แม่ลูกว่าต่อไป
ครับ แม่ลูกครับ
แม่ลูกคือกันนะครับพี่น้อง เป็นหัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ หัวโล้นธรรมชาติ
แม่โล้นธรรมชาติ ลูกกับธรรมชาติตัวนี้
แม่นครับ
โล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ อันนี้สองในสามบ่
สองรุ่นสามครับ
สองรุ่นสามนะครับพี่น้อง
เป็นลูกสาวของสติงเรย์ครับ
ลูกพ่อใดครับ ลูกของสติงเรย์จักเดือนเหรอครับ
ลูกได้ 3 เดือนครับ
ลูก 3 เดือนนะครับ เป็นโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
แม่สูง 140 เท่าไหร่น้องต้น
แม่สูง 143 ครับ
143 นะครับเด้อ คู่นี้ซื้อสองรุ่นสาม
แม่ผสมกับช็อกโกแลตครับ
แม่ใส่ช็อกโกแลตกะลูกแรกลูกสองที่ทับไว้นี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ
คู่นี้ต้นเปิดเท่าไหร่
คู่นี้ตัวเปิดไว้ 45,000 บาท ต่อรองได้ครับ
45,000 คืองัวโล้นธรรมชาติกะลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
อู้ แต่ว่าคันมันตอนมันท้องมันจะบ่เป็น 50,000 หมดเลยครับ
ก็ยังว่าพี่น้อง เอา นี่นะครับ เอาไปจด F1 F2 ก็ได้พี่น้องครับ นี่ สูง 143 นะครับแม่เพิ่น เบิ่งหูสั้นๆ นี่
หูกินนี่แหละครับ
นี่แม่หนางามๆ พี่น้องครับ
แม่นครับ
หูกินกิน
น้ำนมบักดีนะครับ น้ำนมมัน
นี่
ลูกดูดนี่จนเป็นฟอง
นี่ บดหอดนมพี่น้อง อยากได้เบิ่งเอา เล็บนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาสี่ขานี่แหละ บ่มีปัญหาดอกครับ นี่ มาเอานะครับเนาะ เบิ่งทางถ่ายเทียบกันนะครับ นี่ นี่แหละ 45,000 ตัวเนาะ
แม่นครับ ต่อรองได้ครับ
45,000 ก็พอเอาดิพี่น้องครับนี่
ลูกกับตัวดี
นี่ สมมุติว่าพี่น้องสิกล้าขายบ่ 45,000 เอา ผมว่าบ่ขายแท้ๆ คันบ่ฮ้อง 50,000 กว่าโลดนี่
ราคานี่ต่อได้เด้อครับ
ก็ยังว่าราคานี่ต่อได้นะครับเนาะ นี่ไหม เออ หรือผู้ที่กล้าขาย 30,000 กว่าก็บ่แม่นดอกเนาะ เอาเลือกเอาต่อเอานะครับ ผู้หางัวเลี้ยงนะครับ ผู้อยากขายงัว
หาไปเลี้ยงนี่ เออ เอาเป็นตัว F1 F2 ได้เลยครับ
แม่นครับ เอาผู้อยากขายงัวก็เปรียบเทียบราคาใส่กันไปนำนะครับเนาะ
เพิ่มมูลค่าได้ครับ
เพิ่มมูลค่าได้ อ่ะ นี่นะครับ อีกคู่หนึ่งก็น่าสนใจครับ คู่ต่อไปครับ
ครับ ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้เป็นสาวท้องแรก ตัวนี้ผสม
อันนี้เป็นงัวสาวผสมไว้เนาะ
แม่นครับ
งัวสาวผสมไว้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ๆ
ครับ ตัวนี้เป็นลูก SK 594
SK 594 เด้อครับพี่น้อง
ลูกของมารวยครับ
ลูกมารวยเด้อพี่น้อง หามุมถ่ายกัน เออ นี่ ลูกของมารวย
ยางหนาครับ
บดใหญ่ยาวนะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูง 147 บวกครับ
สูง 147 บวกนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ นี่ตัวบักยาวเลยล่ะพี่น้อง ลูกของมารวยเด้อครับ น้องอายุพอ 2 ปีไปนี่
ไอ้ 2 ปีแล้วครับ
ประมาณ 2 ปีแล้วครับพี่น้อง ท่านได้ทับแม่นบ่
ทับแล้วครับ วีโก้ 2 ล้าน
ใส่วีโก้ให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับ มีคลิปผสมเรียบร้อยครับ มีอัลตราซาวด์ก่อนผสม
เออ ทับไปโดนปานใดแล้วน้องต้น
28 มื้อนี้ครับ
โอ้ ผ่านรอบกว่าๆ แล้วตัวพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับเด้อ สมมาแล้วเครื่องเป็นจังใดนะครับ
อีก 6-7 มื้อก็ตรวจท้อง
ผู้ลางคนว่าเครื่องหดกะกึกติดกะแทบจะ 100% นี่
อันนี้ก่อนผสมนี่หมออัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ นี่หดๆ อยู่ดอกพี่น้องครับ แม่นครับ เบิ่งเอาใกล้
ๆ ไข่ตกดีป่ะครับ
ครับผม นี่เด้อ เบิ่งแนวหลัง
มีคลิปผสมให้
แดงดีนะครับ อันนี้ในหล่นธรรมชาติเฮ็ดเขาวะ น่าจะ
เฮ็ดเขาครับ
นะครับ แต่ว่าเฮ็ดนี่สวยเลยล่ะ
เฮ็ดเนียนเลยครับ
เออ นึกว่าหล่นธรรมชาติพี่น้อง อ่ะ เบิ่งมุมนี่ เดี๋ยวบุญชูจะถามให้ราคาให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ถามให้ ตัวนี้สูง 147 148 ได้
แม่นครับ
ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิด 37,500 บาท ต่อรองได้
37,500 ต่อรองได้
ครับ
อันนี้ตัวบักใหญ่เลยครับ
แม่นครับ ใหญ่อีหลีครับ
งัวสาวทับให้แล้ว
ตัวนี้มันจะมีจุดน้อยๆ เลยครับ ติ่งนมน้อยๆ เป็นจุดๆ ติ่งนม เห็นป่ะครับ
ผมเหลียวบ่เห็นนี่พี่น้องอยู่นี่
เป็นจุดซื่อๆ เด้
บ่เห็นนิดนึงนะครับ
แม่นครับ พี่น้อง มันบ่ได้ออกเป็นหัว
เออ นี่ อ่ะ อยากได้งัวตัวใหญ่ๆ ก็มาเอาครับ
ถ่ายบึกๆ เลยครับ
ตัวจริงมันตัวบักใหญ่เด้อครับ แม่น พี่น้องเด้อ ใหญ่ พี่น้องอาจเห็นในกล้องว่าสิบ่ตัวใหญ่ปานใด มันตัวใหญ่เด้อครับ
มาเบิ่งหน้าฟาร์มก็ได้นะครับ
อ่ะ นี่ตัวต่อไปครับ
ครับ นี่เอา
งัวสาวบ่
สาวน้อยเนี่ยครับ
เออ งัวสาวน้อยแขนอันตันดีอยู่ดอกพี่น้องครับ อ่ะ อึ๊บ สาวน้อยสีแดงเข้มดี จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ 6 เดือนครับ
6 เดือน ลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงนะครับ อายุ 6 เดือนแล้วพี่น้องครับ
แม่นครับ อันนี้งัวลูกคอกเลยครับ
โอ้ นี่งัวลูกคอกอยู่นี่เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
ตัวนี้นี่ สูงเท่าไหร่ตัว 120 ตัวเลย
120 บวกอยู่ครับ
120 กว่านะครับ ลูกของ
ย่างหนาเลยครับ
ปีศาจแดง อ่ะ หน้าหนายืนยกๆ นี่แหละครับผม ตัวนี้ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
22,500 บาทครับ
22,500 ได้แดงๆ นี่แหละพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ
เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว เอานี่ต่อรองได้อีก ตัวนี้ลึกดีนะครับ ได้ลูกของปีศาจแดง
ครับ
อ่ะ เป็นเครื่องอมนะครับเนาะ อ่ะ นี่ แต่ว่าบ่มีปานบ่มีด่างเลยนะครับ บ่ พี่น้องครับ ได้เรื่องของความหนาอีก
แม่นครับ
นี่ ความหนาความลึกนะครับเนาะ
เชื่อง เป็นเสียก
หน้าตานะครับ นี่
ถ่ายเบิ่งถ่ายไปนะครับ
เบิ่ง กล้ามเนื้อมาอย่างหลายเลยล่ะพี่น้อง อ่ะ เลือกเอาครับพี่น้องครับ ชอบแบบนี้จากพีพีฟาร์มมาหาพี่น้องครับ สำหรับผู้ลางคนอาจจะเบิ่งไว้ตอนที่เงินทันได้ออกนะครับถ้าเงินกับเงินออกแล้วมาเลือกเอาโลดพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับ งัวเข้าซุมื้อครับ
เดี๋ยวบ่ได้อาจจะได้เห็นตัวใหม่ อาจจะงามกว่านี้ก็มีนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเลือกเอา นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่ อยากได้มาเอาเลยนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปครับ
ครับ
ตัวต่อไปนอนอยู่บ่
แม่นครับ
เดี๋ยวให้น้องต้นไล่ขึ้นนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ หมูใหญ่ๆก็เริ่ม เมื่อยก็เริ่มนอนแล้วพี่น้องครับ หางเครื่องเขา มาเลือกเอา ต่อไปนี่ตัว เอ้า หัวโล้นคือกันตัวนี้ไหม
แม่นครับ หัวโล้น
เออ หัวโล้นเช่นกันนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวหาจังหวะถ่ายก่อน ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับแต่ว่าคล้ายๆกันสีนี่ก็ได้
แม่นครับ
อ่ะ เดี๋ยวท่านดูเด้อ เดี๋ยวผมย่างหามุมถ่ายกันเด้อ เออ ไปเลยครับ นี่ เดี๋ยวเด้อ อ่ะ นี่ ตัวนี้ลูกของพ่อใดก่อน
ตัวนี้ลูกพริกแดงครับ
พริกแดงคือกันเด้อพี่น้องครับ นี่ ตัวใหญ่กว่าตัวนี้สูง
ครับ
125 บวกๆ 25 ถึง 130 ช่วงนี้แหละพี่น้อง
แม่นครับ
อ้าว ตัวนี้แดงเข้ม ตัวไหน
ตัวนี้ 8 เดือนครับ เอกสารครบ
อ่ะ 8 เดือน เอกสารครบ หูสั้น ตัวนี้โบดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
แดงเข้มแล้วก็โบดเลย ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
29,000 บาท ต่อรองได้ครับ
ยังหลักสองอยู่พี่น้องครับ 29,000 นี่แหม เอ้า ต่อรองได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับ นี่เดี๋ยวเอา สีแดงงามดี เอาลึกดีดอกพี่น้องครับ จะได้ในเรื่องของความโบดเพิ่มขึ้นมาอีกตัวนี้ เอา นี่ ดำสนิทเลยนะครับ อ่ะ นี่เบิ่งแผ่นหลัง ปานด่างบ่มีดอกพี่น้องครับ อ่ะ นี่มักไปเลย หัวโล้นก็ให้มีให้หลายตัวเด้อครับพี่น้องเด้อ แม่นครับ อ่ะ ดูชัดๆ อ่ะ เบิ่งช่วงไหล่นะครับ นี่ อ่ะ นี่แหละพี่น้องครับ อ่ะ มักแบบนี้ 29,000 หนึ่งไหมพี่น้องครับ ก็แดงเข้มอะครับ
แดงเข้ม
เออ ผุดนางเอกเขาอยู่ใต้ฮ่มม่วงพี่น้อง หนาคักอีหลีตัวนั้น
หนาย่นดีแฮงครับ
ก็น่าจะมีให้แค่นี้เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ แม่นบ่ทางต้น
แม่นครับ มี ครับ มื้อนี้มี 16 เบอร์ครับ
ประมาณ 16 เบอร์พี่น้อง
ครับ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ